แล้วเราก็ถึงบ้านแล้ว
เวลาไปเที่ยว ช่วงเวลาก่อนเข้านอนคือช่วงที่ยุ่งที่สุดของวันค่ะ
ไปนะหมามาพอกหน้าก่อน มาเที่ยวแล้วสิวรู้สึกจะขึ้น เดี๋ยวแกะให้
ทำไม ทำไมมาทำนมได้ทำไมมามาเทได้ทำไมมามาเทนมตรงนี้ได้เพราะอะไร
มาม่าไม่ได้เทนมอาม่าเอานมมาให้ไหนนม
อันนี้อันนี้อันนี้กาแฟ
พอกหน้าค่ะ อะไรนะ โอ้ยวุ่นวาย ไปเด็กๆเปลี่ยนชุดถอดชุดอาบน้ำ
มา
มันก็จะต้องวุ่นวายเราก็จะอาบน้ำพร้อมกันแบบนี้เลยค่ะทั้งแม่ทั้งลูกเลยอาบน้ำพร้อมกันไปเลยเอ้ยไม่ต้องถอดเดี๋ยวมาถอดเอง
ได้นะ ทำไมพูดอะไรโดนจุ่มแล้วเพราะอะไรครับ ทำไมมาโตแล้วเพราะอะไรเที่ยวตัวหลัง
เทสันยังไม่โตครับ
เที่ยว
เทสันสามขวบไหมคะ ใช่ ยกนิ้วใช่ไหม เทสันสามขวบแล้ว
ถ้าที่เราแบบนี้แล้วก็ที่ดันตัวแล้วก็ที่ดัน
ยังแบบนี้ก็ยังไม่โตแบบนี้เพิ่งสี่ขวบ
มามาห้าขวบโตแล้วเหรอ
ก็โตกว่าตอนนี้ครับ ถอดกางเกงไหม
เฮ้ย
เบบี้
ตามที่มือขาแล้ววันนี้ก็ทำไม
เต้นเต้น เต้น
ดูดูดู
เต้นเต้นอ่ะมาทาครีมทาครีม นี่ทาขาก่อนนี่ทาให้ทั่วๆก่อนแล้วเดี๋ยวเป็นขี้นกนะเดี๋ยวให้สันทำ เฮ้ย
เออ
โอเคทาเองทาเอง โอ้ยได้สันใส่เสื้อเองแล้ว
ดูนี่กี่เกาะ
โอ้โหติดกระดุมด้วย เก่งมากครับ
อันนี้เราไม่เคยใส่เลย
อืม
อันนี้เคยใส่แล้วเหรอนะ
เคยใส่แล้วครับ
อ๋อ อันที่สองใส่เสื้อ ใส่เสื้อ ลูก จำได้แล้วจริง
ก้มหน้าล้างจมูก
เราจะใส่
เนี่ยถ้าเกิดลูก ลูกนะเริ่มดูมีน้ำมูกเมื่อไหร่มามาก็จะล้างจมูกเมื่อนั้นทันที เพราะว่าเดี๋ยวลูกไม่สบายใช่ไหมเดี๋ยวเราไม่สบาย
ลูกไม่สบาย
เดี๋ยวลูกไม่สบายก้มหน้าเดี๋ยวเสื้อเปียกโอเคหมด เลิก
น้องดู
ล้างจมูกเสร็จแล้ว เด็กๆล้างจมูกจนชินเขาก็จะชินมากส่วนแม่ก็หัวฟู <laughs> อู้เทวินกินนมหมดแล้วอยู่ตรงนี้นะโอเค
เอาก็ มากที่จะไปก่อนที่จะ ที่ฟังก่อนอะไร
แปรงฟันก่อนนะอะไรนะคะมีฟัน
นี่ลาไหมลา
เอาอะไรนะคะ เอา
ลาลา
เอา
ลา
ถูกต้อง
ลามามาไม่ลา
ไป บอกแล้วว่ามาเที่ยวอ่ะเหนื่อยที่สุดคือการเตรียมตัวพาลูก ตอนเช้ากับก่อนเข้านอนเนี่ยอุปกรณ์มันขั้นตอนเยอะเหลือเกิน ไปอ่ะไปเดี๋ยวเตรียมตัวเข้านอนครับดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือต้องม้วนโรก่อนเพราะเดี๋ยวที่บินให้สันตกเตียงตอนกลางคืนนี่หมามากั้นเป็นคอกไว้นี่ไง นี่ไงคอกใช่ไหมนี่ไงจะได้ไม่หล่นใช่ไหมคะนี่เป็นคอกไว้
ไปนอนเร็วเราไปนอนเราไปนอน
หลับไปแล้วล่ะ Good night แล้ว Good night I love you. Good night. ว่ามาม่าก็จะนอนตรงนี้อย่างงี้ ขอทางหน่อยเออ เอ้ยมานอนตรงนี้นะ เออ เออ